องเนี่ย
โทรไปทำไมไม่รับโทรศัพท์เลยนะ
เล่นเกมอยู่ครับกำลังสนุกภาพน่ารักจัดๆเลยอะ
เมื่อไหร่จะเลิกอะ
เดี๋ยวเลิกละ
เลิกเล่นเลยเขารออยู่นะครับ
เลิกคุยกับมึงนี่แหละกูจะเล่นเกมต่อ
เอ้า
การแต่งรถครั้งแรกของทุกคนคือเอาขวดน้ำมาใส่ตรงระหว่างล้อจักรยานแล้วมันจะมีเสียงแวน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 นี่เลยคือการแว้นครั้งแรกของทุกคน ไอเธอเธอนี่ตัวอะไรอ่ะ
ก็หนอนไง
เราก็หนอนนะหนอนคิดถึงเธอทุกวันเลย
เราก็หนอนนะหนอนกับผัวอยู่
อาชิบหายละ พี โอ วี เมื่อคุณล็อกห้องเรียนไม่ให้ครูคณิตศาสตร์เข้ามาครูคณิตศาสตร์ไม่เปิดประตูใช่ไหมกูพังแม่มเลยมึงจะให้กูสอนดีๆเลยจะสอนทั้งน้ำตาครูครับนี่ไม่ใช่คาบของครูนี่มันคาบสังคมครูจะมาสอนคณิตไม่ได้ไม่กูจะสอนมึงมึงต้องได้ความรู้ แม่บอกว่ารอถูกหวยก่อนเดี๋ยวแม่ซื้อให้ผมที่นั่งรอได้ครับแม่ผมจะนั่งรอจนผมแก่ไปเลยแหละตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลยเมื่อไหร่แม่จะถูกหวยวะเนี่ยพอมารู้ทีหลังว่าแม่ไม่เคยซื้อหวยเลยไม่ ผมในวันหยุดที่อยากพักผ่อนแต่ก็ต้องทำงานส่งอาจารย์ไปด้วยแม้ว่ากูจะไปเที่ยวไหนกูก็ต้องหอบงานอาจารย์ไปทำด้วยนี่มันใช่วันพักผ่อนจริงๆไหมเนี่ยวันหยุดน้องๆได้ทำการบ้านกันไหมถ้าได้ทำการบ้านแสดงว่าวันนั้นไม่ใช่วันหยุด เลยคุณครูถามคิ้วแปลว่าอะไรนักเรียน
แปลว่าน่ารักค่ะ
แล้วทำไมเธอตอบว่าฉัน
เออ ก็หนูน่ารักนี่คะ หนูก็เลยตอบว่าเป็นหนูเองอะ
แบบนี้ก็ได้รู้วะ เมื่อพูดถึงสระเอคนบางกลุ่มอืมมันคือเปน่ะไม่มันคือเกย์ไม่มันคือเคต่างคนต่างความคิดจริงๆครับแต่ว่าไอ้คนที่สองนี่รู้สึกแปลกๆ ผมที่กินของหวานก่อนแปรงฟันเพื่อล่อให้แมลงกินฟันออกมาจากซอกฟันเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการแปรงฟันอืมกูนี่มันอัจฉริยะจริงๆล่อให้แมลงกินฟันออกมาข้างนอกฟันก่อนแล้วค่อยแปรงฟันแล้วเอามันออกไปอย่างง่ายดายเป็นไงล่ะกูอัจฉริยะไหมล่ะมันไม่เกี่ยวกันเลยมันไม่มีแมลงกินฟันเลยทั้งนั้น
อะไรวะ เฮ้ย รถเป็นอะไรนะฮะ
มึงเห็นเสาไฟฟ้านั่นบ่
อืมใส่เออ เออ เห็นอยู่เป็นอย่าง
กูบ่เห็น
ไร้เม็ดหวาน เอ๊และสรุปมันหวานหรือเปล่าวะหรือว่ามันแค่ไร้เม็ดเฉยๆแล้วมันหวานหรือว่ามันไม่มีเม็ดหวานเลยหรือหรืออะไรเนี่ยช่วยเว้นวรรคให้ทีครับพ่อค้าผมงงง เรื่องเนี่ย
โทรไปทำไมไม่รับโทรศัพท์เลยนะ
เล่นเกมอยู่ครับกำลังสนุกภาพน่ารักจัดๆเลยอ่ะ
เมื่อไหร่จะเลิกอะ
เดี๋ยวเลิกละ
เลิกเล่นเลยเขารออยู่นะครับ
เลิกคุยกับมึงนี่แหละกูจะเล่นเกมต่อ
เอ้า
เมื่อผมบอกแม่แม่ครับผมอยากจะเป็นราชาโจรสลัดเออเออมึงจะเป็นอะไรก็เป็นนะมึงอะเมื่อผมบอกพ่อพ่อครับผมจะเป็นราชาโจรสลัดมึงว่าไงนะราชาโจรสลัดมีได้แค่กูคนเดียวเท่านั้นกูจะพิชิตแกนไลและวันพีต้องตกเป็นของกูเท่านั้นเรียบร้อยโดนพ่อดับฝันพ่อพ่อก็เป็นโจรสลัดเหมือนกัน เมื่อผมจะไปซื้อไก่ทอดหยุดหนึ่งวันเมียติดซีรีส์มันยังดูไม่จบตอนเลยครับเลยไม่ขายวันนี้แบบนี้ก็ได้หรือวะนี่เมียนายดูซีรีส์อะไรวะทำไมมันนานขนาดนั้นวันพีซเพื่อนอู้ กูกลับไปเกิดใหม่ดีกว่ากูไม่กินแล้วไก่ทอด นะครับเมื่อคุณกำลังอารมณ์ดีแต่เริ่มมีใครบางคนเริ่มทำให้คุณอารมณ์เสียอืมหมัดแข็งๆสักบาทสมอมึงกวนตีนเถอะเนาะใช่ครับเวลาเราอารมณ์ดีเราจะเปลี่ยนสีหน้าทันทีเวลาเราอารมณ์เสียทันที นั้นวิธีจอดรถในที่เปลี่ยว แล้วรถไม่หาย นี่เลยกูซื้อหน้าผีสิงมาติดใส่เบาะแบบนี้เลยเปรียบเสมือนว่ามีผีนั่งรถคันนี้อยู่ และไอ้พวกที่จะมาขโมยมึงขโมยไม่ได้ชัวร์เป็นไอเดียที่ดีแฮะ เวลาจอดรถไว้นานๆตอนที่เปลี่ยว ไม่มีทางที่รถจะหายแน่นอนครับ แม่ที่ไปห้องครัวตอนตีสามผมกับพี่ชาย เออจิบกายแล้วพี่โดนแม่จับได้โอ้จอมโดเราก็มาแบบนี้ประจำแม่ก็นึกว่าผีที่แท้ว่าแอบกินข้าวในตู้เย็นตอนดึกนี่เองใครเคยแอบไปกินข้าวตอนดึกบ้างครับคอมเมนต์ทีนะฮะผมนี่แหละประจำเลยแหละ
สวัสดีครับ พี่ชื่อแช่เหรอครับ ข้างหน้าไม่มีรถสักคันพี่วิ่งขวาทั้งวันมันไม่ดีนะครับ แล้วพี่จะไม่ชิดซ้ายเหรอครับ หนูว่าพี่ช้าไปนะครับ หรือวิ่งซ้ายแล้วมันไม่เท่ มันไม่เก๋ไม่เก๋าเหรอครับ พี่ขับแช่กับพี่เล่นขับแช่กฎหมายเขาก็มีทำไมพี่ขับแช่ พี่ขับแช่กับพี่เล่นขับแช่กฎหมายเขาก็มีหรือว่าพี่ไม่แคร์
ติ๋มอย่าทิ้งพี่ไปเลย พี่ไม่ดีตรงไหนอะ
ก็ดูพี่เดชสิ แต่งตัวก็สกปรกกลิ่นตัวก็เหม็นเปรี้ยว เราเลิกกันเถอะ
ติ๋มอย่าทิ้งพี่ไป ติ๋มติ๋ม
อัครเดชผู้ถูกแฟนบอกเลิก เขาเลยสิ้นหวังในความรัก เลยไปขอพรจากฟ้า
ท่านครับ ผมโดนแฟนทิ้ง พอจะมีวิธีช่วยผมไหมครับ ขอบคุณครับ ติ๋มเราดีกันนะ
หอมจังเลยอ่ะ ได้ค่ะ เพราะความหอมใครๆก็ชอบ
เอาดิ โอ้ย กูโดนตบหัวฟรีเลย เอาดิแป๊บนึง ให้กูฉีดก่อนแล้วมึงก็ตบหัวกูให้มันแบบเฮ้ยทำแบบนี้ไม่ได้เงี้ย กูอ่านตรงไว้เนี่ยไอ้เชี่ยเดี๋ยวกูได้เดินอีกรอบนึง กูโดนตบหลายหัวเดี๋ยวกูเบิร์ มึงจะตบอ่ะ
ช่างตัดผมหน่อยพรุ่งนี้โรงเรียนเปิด
เอ็งจะเอาทรงอะไรอะ
เอาทรงนักเรียนครับ
จะเอาหมอต้นหรือหมอปลาย
ปหนึ่งครับ
ได้ เอาเสร็จแล้วสำนักเรียนปหนึ่งอ่ะเอาดินสอไปก่อนขึ้นปสองอ่ะคอยมาเอาสมุดกับไม้บรรทัด
ไปแล้วนะครับช่าง เดี๋ยวขึ้นปสองหนูมาตัดใหม่นะครับ
ก่อนที่ฤดูหนาวนี้จะมาพวกเราต้องเร่งสร้างที่พักให้เสร็จ
แล้วเราจะเอาอะไรไปตั้งอะครับ
เราต้องรีบออกไปหาของ สุกัสเตรียมออกเดินทาง
นอนนาวัสดุยินดีต้อนรับครับ
มีเสาขายไหมครับ
ถ้าลูกค้าอยากได้เสา เราไม่แนะนำเป็นเสาตะเคียนตายพายที่ถูกฟ้าผ่าตายเมื่อตอนฝนตกเสาต้นนี้เป็นเสาให้โชคถูกโฉลกกับคนเล่นหวยรวยมาแล้วหลายคน
แล้วมีหลังคาไหมครับ
ถ้าลูกค้าอยากได้หลังคาแนะนำเป็นสังกะสีจากเราเป็นสังกะสีอย่างดีเพราะใช้เหล็กน้ำพีจากกรุงศรีอยุธยาตอนต้นทนแดดทนสนิมเพราะเป็นเกรดระดับจักรวาลเพราะเคยเอาไปทำยานอพอลโลสิบเอ็ด
มีแบบอื่นอีกไหมครับ
มีเป็นพลาสติก พี ซี รุ่นเบญจภาคีมีห้าสีให้เลือกที่สุดของ พี ซี ต้องนุชา ที เอ็น ที เท่านั้นโปรโมชั่นวันนี้แถมฟรีตะปูตอกฝาโลงเจ็ดป่าช้าปลุกเสกมาหลายพิธีป้องกันพูดผีปีศาจสนใจชิ้นไหนดีครับ
งั้นเหมาหมดเลยครับดีนะสร้างบ้านเสร็จทันไม่งั้นหน้าหนาวนี่แย่เลยจริงไหมพวกเรา
จงยืนหยัดต่อสู้ ให้โลกได้จดจำว่าเจ้าคือใครว่าเจ้าผ่านศัตรูอะไรมาบ้างวันนี้เจ้าจงพิสูจน์ให้โลกได้เห็นว่าพวกเจ้าไม่ดีอะไร อย่ายอมแพ้
แต่เราไม่เหลืออะไรไปสู้แล้วนะครับ
งั้นตามรถถังจากทัพหลวงมามาเร็วไปตามทัพหลวงมา
มันบ่นอะไรของมัน
เนี่ยข้าวผัดไข่พิเศษหนึ่งจาน
ได้รอแป๊บ เอาได้แล้ว อีกคนน่ะเอาอะไร
ผมเอาแกงส้มครับ
ได้ เอาได้แล้วแกงส้มคนท้ายอ่ะเอาอะไร
เอาแกงเขียวหวานครับ
หมด
นั้นเอาผักบุ้งไฟแดงครับ
ขึ้นรถ นั่งเลย ผักบุ้งไฟแดงทีหนึ่ง เอาผักบุ้งไฟแดงรีบกินที่ยังไฟไม่เขียวเบิ้ลได้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไฟเป็นไรไม่ติดวะ อ๋อติดแล้ว
ขอบคุณครับ
ครัวนอนนาวันนี้เสนอตอนต้มยำปลากระป๋องมาดูกันเลยน้ำเดือดแล้วใส่ไปเลยคือต้มยำ ต่อไปปรุงรสน้ำปลา ผงปรุงรส พริก มะนาว ต่อไปปลากระป๋องใส่ไปเลย คนให้เข้ากัน ต่อไปชิม ได้แล้ว ต้มยำปลากระป๋องสไตล์ครัวนอนนา เสร็จแล้ว ครัวนอนนา วันนี้เสนอตอน ต้มยำปลากระป๋องมาดูกันเลย ต้มยำปลากระป๋องสไตล์ครัวนอนนา เสร็จแล้ว